กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวรถบรรทุก นะครับ ชาวรถดัมรถบรรทุก หรือว่าแล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบรถ บรรทุกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมารีวิวนะครับ รถตัวเจ้าตัว NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง นะครับ Common Rail Turbo Inter นะครับของผมคันนี้นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิว เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัวรถตัวนี้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ผมเคยพูดไว้นะว่ารถของผมเนี่ยผมขายทุกคันนะครับ ผมขายทุกคันเลยนะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ ถามว่าผมขายไหมนะครับ แน่นอนนะครับ ขายเหมือนกันนะครับ พี่น้อง คันนี้ก็ขายนะครับ ราคาก็ ที่ผมเคยว่าไว้นะครับ อยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าแสน บาท แต่ว่ามีพี่น้องที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณที่สนใจนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับให้ให้ให้ราคามาเหมือนกันนะครับ ให้ราคามาเหมือนกัน ก็ เกือบจะใกล้เคียงนะครับ เกือบจะใกล้เคียงแต่ว่ามันขาดไปเยอะนะครับ ก็เลยนะครับ ใช้ต่อไป นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะรีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับ รีวิวคร่าวๆก็แล้วกันสำหรับเจ้าตัว NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง เป็น Common Rail นะครับ เป็น Common Rail Turbo Inter นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับกระบะนะครับ ก็ยาวรวมตัวเนี่ยก็ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ห้า เมตรเท่าไหร่ผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ใหญ่ครับ กระบะกว้างนะครับ กระบะกว้างนะครับ กว้างมากนะครับ กว้าง สอง เมตร เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นรถที่ผมใช้งานกันมา ประมาณสัก ประมาณสักสองปีแล้วนะครับ ประมาณสองปีกว่าๆแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ นี่ก็ดุมนะครับ ดุม ผมทำสีนะครับทำสีใหม่ ให้ดูดุมเท่าไหร่นะครับ ผมทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ พวกนี้ช่วงชุดชุดดำชุดอะไรก็เป็นชุดกระบอกใหญ่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับ ชุดอันนี้ก็แห้งนะครับ แห้งนะครับ ไม่มีน้ำ นี้ก็ไม่มีนะครับ อาจจะมีตรงเนี้ยนิดหน่อยนะครับ สายมันไม่แน่นหรือมันอาจจะสั้นไปนิดนึง นะครับ ชุดเกียร์นะครับสำหรับเครื่อง Common Rail ตัวนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ไฟฟ้านะครับ อยู่ตรงเกียร์ของเขานะครับ เซ็นเซอร์เขาก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเครื่อง Common Rail เนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้านะนะครับ มันเป็นรถไฟฟ้ามันจะมีกล่อง อี ซี ยู ตรงนู้นนะครับเห็นไหม นะครับ ในการควบคุม ในการควบคุมสั่งการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายน้ำมันนะครับผมควบคุมหัวฉีดนะครับมีเซ็นเซอร์อยู่ที่หัวฉีดนะครับผมเขาสามารถ ฉีดน้ำมันลงไปตรงตรงห้องจุดระเบิดนะครับก็จะทำให้น้ำมันตรงลงไปตรงจุดที่เผาไหม้แล้วก็ทำให้ เครื่องนั้นมันกำลังนั้นมันสูงนะครับสำหรับเครื่องคอมมอนเรลนะครับผม แต่ว่ามันก็มีข้อข้อเสียข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะสำหรับรถที่ทำที่วิ่งในแต่ละสถานการณ์นะครับถ้าไปอยู่ในบ่อดินก็จะวิ่งในอีกลักษณะหนึ่งนะครับ คนใช้รถก็จะรู้กันเนาะนะครับเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนะครับตรงนี้ นี่เทอร์โบ นะครับผม ไดเลยก็อยู่ฝั่งนู้นนะนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะ ให้ดูภายในกันสักนิดนึงนะครับให้ดูภายในกันสักนิดนึง นะครับผม นี่ประตูนะครับก็จะสีมันก็จะไปตามกาลเวลานะ คิดซะว่ามันเป็นงานคลาสสิกก็แล้วกันนะครับ <laughs> คลาสสิกก็แล้วกันนะครับส่วนคอนโซลนะครับคอนโซลก็มันมีครบนะนะครับคอนโซลมันก็มีครบนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ผ้าม่านผมว่าจะเอามาติดในรถ นะครับให้มันล่มสักหน่อยแล้วก็ว่าจะติดฟิล์มข้างหน้ารถเพิ่มเติมอีกสักนิดนึง นะครับให้มันมืด กว่านี้นะครับ กระจกก็เป็นธรรมดานะครับกระจกก็ยังเป็นแบบธรรมดา ยังไม่ได้เป็นแบบที่แต่งซิ่งนะครับ นะครับข้างหน้าเนี่ยถ้าเราเอาไปปรับโฉมถ้าใส่แต่งซิ่งสักหน่อยนะครับใส่กระจกแต่งซิ่งนาซาสักหน่อยนะ สวยเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ผมใช้เป็นกล้องเลนส์วายนะครับมันก็เลยอาจจะเวลาถ้าถ่ายใกล้ๆมันอาจจะแบบมีโค้งเว้าหน่อยหนึ่งนะนะครับ โอเคนี่นะครับ ตัวกระบะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดูใต้กระบะได้เลยนะครับไม่มีรอย ยับยุยี่อะไร นะครับ ยังเรียบดีนะครับผมผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ได้เอาไปขนงานก่อสร้างพวกอิฐ พวกหินพวกอะไรนะครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้าเอาไปเนี่ยส่วนใหญ่กระบะมันจะเสียเร็ว นะครับ ใช้แต่ขนดินนะครับแล้วก็ขนพวกข้าวนะครับอ้อยบ้างนิดหน่อยนะครับอ้อยก็เป็นพวกอ้อยปลูกที่เขาชาวบ้านเขา มาเหมารถเราไป เอ่อไปซื้อพันธุ์อ้อยสัก สามสี่ตันนะครับเอามาเอาเอาไปปลูกต่อนะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับผมติด เป็นเบรกนะครับเป็นเบรกซาลาเปานะครับ แหนบก็จะประมาณนี้แหละนะ นะครับ ให้ดูนะครับ แหนบก็จะประมาณนี้ นะครับมีพี่น้องที่สนใจนะครับตาก็ขอบคุณนะครับ แต่ว่านะครับคันนี้ คันนี้นะครับ เอ่อ มัน มี มันมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับในการในการโอนนะครับเราถ้าถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาคุยกับต้าได้นะครับในช่องทางช่องทางนี้นะครับก็คือ นะครับ ตั้งไว้นะครับที่ราคา ห้าแสนถ้วนนะครับมาคุยกันได้นะครับสำหรับเจ้ารถ เอ็น คิว อาร์ ตัวนี้ นะครับพี่น้อง ตัวนี้นะ นะครับ ถ้าใส่หมวกใส่กระจกใส่อะไรสักหน่อยนี่มันก็จะสวยเลยนะ สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมว่าจะทำอยู่นะ ผมก็ว่าจะทำอยู่เพราะว่ารถคันนี้ผมก็เป็นรถที่ผมใช้เองเป็นประจำนะครับ ใช้เองขับเองนะครับไม่ได้จ้างลูกน้องขับนะครับ ก็จะดูแลเองอ่ะผมชอบรถที่มันเป็นคลีนคลีนนะครับคือหลายหลายคนอ่ะชอบที่แบบว่าให้มันเป็นลายแบบ มีลายแบบซูเปอร์แมนมีลายอะไรแบบซูเปอร์ฮีโร่เยอะๆนะครับหรือว่าเป็นลายแบบลายไทยอะไรเงี้ยส่วนตัวตานะถามว่าตาชอบไหมตาก็ชอบนะแต่ตาชอบส่วนตัวเลยคือชอบรถที่ clean มากกว่านะครับชอบรถที่มันเป็นรถที่มัน สะอาดสะอ้านน่ะถามเป็นผู้บ่าวกับเป็นผู้บ่าวเกี้ยง ว่าได้แต่งตัวแบบ จี๊ดจ๊าดแต่ว่า ไม่ได้แต่งตัวจี๊ดจ๊าดนะครับแต่ว่า เป็นคนที่แบบดูดีอ่ะนะครับแต่งนิดหน่อยก็ดูดีนะครับตามชอบอย่างนั้นนะ ก็เน้นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็แบบว่า เน้นให้ดูดีเน้นให้สะอาดเกลี้ยงนะครับเน้นอาบน้ำให้รถนี่ก็ว่าจะไปติด กระจกอีกสักหน่อยนะนี่ว่าจะติดอยู่ ก็ตีงบประมาณไว้สักประมาณสักถ้าขากระจกชุดคู่เอาแบบถูกๆมาใส่ก็ประมาณอยู่ที่ พันกว่าบาท นะครับพันกว่าบาทเฉพาะขานะนะครับแล้วก็มีขามีขาหนีบ ขาหนีบก็ราวสักประมาณสักสองร้อยสามร้อย ประมาณพันห้าพันหกพันเจ็ด ตีไว้ไม่เกินสองพันรวมใส่แล้ว นะครับ แล้วก็กระจกอีกประมาณสองพัน นะกระจกอีกประมาณสองพัน โอ้ประมาณสี่พันนะครับประมาณสี่พันน่าซ่านะนะครับแต่ว่าก็ว่าจะทำอยู่นะให้มันหล่อๆสักหน่อยนะครับ อ่ะนะครับใครที่สนใจนะครับตาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ็น คิว อาร์ Common Rail Turbo Inter คันนี้นะครับตาก็ว่าไว้ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับตาว่าไว้ที่ ห้าแสน บาท ก็เป็นราคาที่ โทรมาสอบถามกันได้นะครับตัวนี้นะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวที่ตาใช้อยู่เป็นประจำนะครับมุมนี้สวยหล่อ นี่นะครับ ว่าจะไปติดบังฝุ่นอะไรสักหน่อยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมีเงินก็จะแบบค่อยๆทำอะไรไปอีกนะนะครับ รถดำจะสวยจะสวยที่หัวนี่แหละนะพี่น้อง แต่ถ้าสวยได้ทั้งคันเราก็เนียบเลยนะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่มาฟังทัศนะต่างๆเอ่อมาแชร์ความคิดเห็นต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมจะ กดติดตามไว้นะครับฝากกดติดตามไว้นะครับรอดูคลิปต่อไปของผมนะครับตามช่องทางนี้นะวันนี้ลาไปแล้วนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับตัวนี้ทักทายมาคุยกันได้นะครับ Common Rail Turbo Inter นะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ